อ่ะวันนี้พามาดู ที่นอนเป่าลมนะครับ นี่ผมซื้อใช้เองนะครับเขาไม่ได้จ้างรีวิวนะอยากให้เขาจ้างแต่เขาไม่จ้างนะครับ ของ Bestway นะครับ รุ่น Pavillo นะ Pavillo นะครับ ความหนาเขาบอกยี่สิบสองเซนนะครับความหนานะ สำหรับสองคน ก็น่าจะพอนอนได้สองคนนะครับก็ ที่นอนตัวนี้ สี่จุดห้า ฟุตนะครับ อันนี้ปั๊มนะฮะไม่ได้แถมนะฮะเราซื้อแยกต่างหากนะครับก็ ร้อยกว่าบาทนะครับไอที่นอนก็ หลักร้อยนะฮะหลักร้อยก็ เราสามสี่ร้อยประมาณนี้นะครับก็ลองหาดูแล้วกันสีส้มสีฟ้าอะไรแบบส้มไฟฟ้าก็ไปดูปั๊มอีกร้อยกว่าบาท อันนี้ผมซื้อแยกมาเป็นแบบ สิบสองโวลต์ก็คือตัวปั๊มเนี่ยมันรับไฟสิบสองโวลต์นะครับ มีอะแดปเตอร์มาให้สองตัวนี่คืออะแดปเตอร์เสียบไฟบ้านแล้วมันจะออกสัญญาณมาเป็นไอออก กระแสไฟมาเป็นสิบสองโวลต์เพื่อเข้ากับปั๊มเนาะ อันนี้สิบสองโวลต์นะครับสองแอมป์ output ของมัน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็น ตัวนี้ไว้เสียบ กับพวกซ็อกเก็ตสิบสองโวลต์ของตามรถยนต์ นะครับหรือรถมอเตอร์ไซค์ที่มีพอร์ตตัวนี้ อันนี้ก็หัว ปั๊มธรรมดา อ่ะนี่ดู โอ้มันใหญ่ทีเดียวนะครับหนักด้วยนะผมที่ถือด้วยมือผมคิดว่าสัก สามกิโลได้นะ สติกเกอร์ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวปะฉุกเฉินนะดูๆแล้วก็ไม่รู้จะปะได้เปล่านะครับ หนาประมาณสิบเซน นะด้านนี้สิบเซนก็วัดไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ อ่ะด้านนี้ ราวๆยี่สิบ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอ่ะยี่สิบแปด ขนาดเอาเรื่องทีเดียว อ่ะอีกด้านหนึ่ง ถือยากเหมือนกันนะครับยี่สิบแปดนะด้านนี้ได้ประมาณราวๆยี่สิบแปดเซน ด้านนี้ราวๆสามสิบ นะครับราวๆสามสิบ เขาก็ห่อมาดีนะครับมีกล่องมีอะไรให้ เดี๋ยวมากางลองดู ตอนกลางก็พยายามจำแล้วนะว่าเขาพับมายังไงเนาะ แต่คิดว่ายังไงก็ไม่มีทางพับไปได้เหมือนเดิม ตอนกลางไม่เท่าไหร่ตอนพับนี่สินะครับ ผิวเขาเป็น ลักษณะประมาณกำมะหยี่นะนะครับแล้วก็เป็น ยางนะด้านล่างด้านนอกที่ไม่เป็นผิวที่เรานอน เป็นกำมะหยี่ ก็นึบๆดี นะครับลื่นๆไม่ไม่ไม่ติดตัวไม่ติดเนื้อนะนะครับเวลานอนอันนี้ จุกลมนะครับสองชั้นปกติมีลิ้นกันวาววาล์วลิ้นกันลมออก อ่ะเดี๋ยวมาลอง นี้ใช้อะแดปเตอร์ที่จากไฟบ้านนะครับแปลงเป็น สิบสอง โวลต์แล้วก็เข้าปั๊มนะ ลองดูว่า ใช้เวลา ไม่นานเลยนะครับนิดเดียว อันนี้ผมเร่งความเร็วให้ดูนะ นี่เริ่ม เริ่มขยายแล้วนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าคุ้มค่านะราคาเท่านี้นะฮะ เนี่ยเริ่ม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 เข้าที่แล้วนะครับตรงนี้ ผมเริ่มได้ยินเสียงไอ้ปั๊มมันรูดูจะหมดแรงดูจะอื้อๆแล้วนะ เนี่ยแล้วเราสองนาที สี่สิบวิสองนาทีครึ่งเท่านั้นเอง เนี่ยก็กดจุกดิดให้แน่นนะ ผมหนักราวๆเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามกิโลประมาณเนี้ย ตอนที่ลงไปนั่งเนี่ยมันไม่ถึงพื้นนะครับเนี่ยเข่ากดก็ยังไม่ถึงนะครับตรงนี้ เอาเข่ากดไม่ถึงนะ ยังไม่ติดพื้นนะครับ ใช้ได้ทีเดียวนะนะครับดูดีนี่ นอนสองคน ก็ชิดกันไหมชิดอยู่ ถ้า ไม่ติด อะไรกันก็นอนข้างกันสบายๆ ความหนาประมาณคืบหนึ่งเลยนะ เยี่ยมทีเดียว อ่ะเดี๋ยวเรา มาพับกัน ตอนพับนี่ ตอนแรกมันก็มีมีมีรอยพับนะครับแรกๆมีรอยพับผมก็คงจะพับดูดี ง่ายกว่าปกนิดนึงนานๆไปไม่รู้จะพับเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เนี่ยแกะออกแล้วก็ลองพับดู ไล่ลมให้ดี ก็เหมาะนะครับสำหรับใครออกไปตั้งแคมป์นะครับติดรถไป ถ้ารถยนต์สบายๆนะครับแต่ถ้ามอไซค์ก็ต้อง สายแบกนิดนึงนะครับเผื่อพื้นที่เยอะๆนะหรือจะติดบ้านไว้ใช้ให้ญาติๆใช้งานก็ดีนะครับ ความทนทานนี่ต้อง ลองดูนะครับว่า ถ้าพับนานๆแล้วกลางพับกลางพับกลางเนี่ยหรือพับเก็บนานๆมันจะ รอยพับนี่จะแตกหรือเปล่า หรือว่ามันโดนอะไรที่มันจะรั่วง่ายหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องดูระยะยาวนี่ก็พับพอใช้ได้นะ นี่ก็พับดูจะไม่เหมือนเดิมนะแล้วก็น่าจะพอเข้ากล่องได้ นี่ ใช้ได้ทีเดียวแหมว่าจะยกนิ้วใส่กล้องให้หน่อยมุมกล้องไม่ถึงซะงั้น อ่ะนี่นะฮะใส่กล่องไปเหมือนเดิม ก็พยายามเอา อุปกรณ์ <laughs> ใส่เข้าไป นะครับใช้ได้ดีนะครับคุ้มผมว่าคุ้มนะสำหรับราคาหลัก สามร้อย สี่ร้อย บาทนะครับสี่ร้อย บาทเศษๆนะ อ่ะใครชอบก็ไปซื้อมาลองกันดูครับ